กราบสวัสดีทุกๆคนนะครับแล้วก็ขอต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่เกม Bleach Brave Souls กันด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับจะเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆในการอัปเดตข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับตู้กาชาฟรีนะครับแจกฟรีกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะกับตู้กาชาฟรี Thousand Year Blood War Summon นะครับเป็นตู้กาชาฟรีจากภาคสงครามเลือดพันปีนั่นเองนะก็ตู้นี้นะครับเขาจะแจกตัวละครสงครามเลือดพันปีให้เพื่อนๆเนี่ยหนึ่งตัวละครแน่นอนว่าสงครามเลือดพันปีเป็นตัวละคร limited นะสามารถมาเปิดกันได้ทุกๆคนเลยนะครับการเปิดเนี่ยมันจะออกเพียงแค่หนึ่งตัวละครเท่านั้นและตัวละครที่ออกจะเป็นตัวละครห้าดาวจากสงครามเลือดพันปีนะครับระยะเวลานะครับมาตั้งแต่วันที่สิบเก้ากันยาบ่ายสองโมงก็คือวันนี้อยู่จนถึงวันที่สามสิบกันยาก่อนบ่ายสองโมงนะครับระยะเวลาเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงว่าเพื่อนๆเปิดวันที่สิบเก้าปุ๊บจะไปเปิดวันที่ยี่สิบแล้วก็วันที่ยี่สิบเอ็ดต่อไม่ได้นะครับมันเปิดได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นระยะเวลาก็คือเพื่อนๆสามารถมาเปิดได้ว่าจะมาเปิดในวันไหนวันที่สิบเก้าถึงวันที่สามสิบนะครับมันไม่ได้ฟรีในทุกๆวันนะเพราะฉะนั้นผู้เล่นคนไหนที่ไม่ค่อยได้เข้าเกมนะหรือว่าเลิกเล่นไปแล้วแต่คิดว่ามีแผนจะมาเล่นในอนาคตอีกก็อย่าลืมมา login รับตัวละครฟรีกันนะ สำหรับตัวละครในตู้นะตามที่ว่ามาเลยนะตู้นี้ตัวละครฟรีจากภาคสงครามเลือดพันปีนะเริ่มตั้งแต่ชุดที่หนึ่งเลยนะสำหรับสี่ตัวละครหัวหน้าหน่วยเนี่ยมาจนถึงชุดของอิชินนะภาคอิชินมาสกินะครับก็อัปเดตเกือบใหม่ล่าสุดนะอันนี้คือเกือบใหม่เลยนะครับแน่นอนว่าตัวละครที่ใช้งานได้ดีเนี่ยมันมีค่อนข้างเยอะแยะเลยนะถ้าเกิดให้แนะนำตัวละครที่ใช้งานดีๆเนี่ยมันก็จะเป็นในส่วนของพวกอิชินนะครับมาสกิจังตูยูฮาบัตอิจิโกะอ่าโอริฮิเมะเนาะมีเซนจูมารุมีคิวเก้แบมบี้ อุนุฮานะฟ้าอะไรพวกเนี้ยนะมีอิจิเบะนะอะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับแน่นอนว่าถ้าเกิดเป็นผู้เล่นเก่านะผู้เล่นที่เล่นอยู่ณปัจจุบันตอนนี้เนี่ยคือคุณได้ตัวอะไรมาคุณไม่ต้องไปซีเรียสนะเพราะว่าคุณรีไม่ได้อยู่แล้วได้ตัวอะไรมาก็ตามนั้นนะครับเปิดมาก็ เวลาเปิดก็ท่องนะโมนะโมสาธุกันเอาไว้ <laughs> นะครับแต่ถ้าเกิดจะเป็นในส่วนของผู้เล่นใหม่นะครับอันนี้ผู้เล่นใหม่ใครที่อยากมาสตาร์ทที่ตู้นี้นะอยากรีแบบเอาคุ้มนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนว่า โอกาสในการรีมันค่อนข้างเล็กน้อยเพราะว่าตัวละครในตู้เนี่ยมันเยอะมากๆเนาะแล้วก็มันได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่อยากรีแบบเอาคุ้มนะเออมันก็จะมีตัวละครในส่วนตรงดังนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของอิชินนะครับยูฮาบัตนะจังตูอิจิโกะสีม่วงนะครับอ่าเซนจูมารุอิจิเบะนะแล้วก็อุโนฮานะฟ้ากับคิวเก้ตัวละครพวกนี้เนี่ยผมมองว่าแบกช่วงต้นได้ดีมากๆนะสำหรับผู้เล่นใหม่ได้ตัวละครพวกนี้มาคือแบบเล่นได้สบายๆเลยช่วงต้นนะครับเป็นตัวละครที่มันไม่ได้เฉพาะเจาะจงมากมันเป็นตัวละครที่เอาไว้เล่นเคลียร์ได้หลายๆคอนเทนต์นะตีกิลหรือว่าเป็น Limit Breaker quest หรือว่าดันทั่วๆไปเลยพวกนี้ตัวละครพวกนี้คือโดดเด่นเอาไปใช้งานได้ดีเลยนะครับบางตัวละครสังหารถึงสองเผ่าด้วยอย่างอุโนฮานะฟ้านี่คือสังหารถึงสองเผ่าทั้งหัวหน้าหน่วยแล้วก็ยมทูตนะครับแต่ว่า มีเสริมนิดหนึ่งนะครับสำหรับใครที่แบบอยากคุ้มจริงๆนะคือไอตัวละครที่ผมว่ามาเมื่อกี้เนี่ยคือเพื่อนๆสามารถเริ่มได้แบบสบายแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดอยากเอาคุ้มนะกลัวว่าตัวละครที่ได้มาเนี่ยมันจะเก่าเกินไปมันจะไปอยู่ในตัวละครร่วมตู้หรือเปล่าเพราะว่าตั้งแต่ตู้เบียร์คุยะลงไปนะเนี่ยตั้งแต่เบียร์คุยะสีเขียวลงไปเนี่ยเราเริ่มได้เห็นแล้วว่าตัวละครพวกนี้เนี่ยเริ่มไปอยู่เป็นตัวละครหลังตู้นะครับเพราะฉะนั้นตัวละครที่มันอยู่ข้างบนจากเบียร์คุยะขึ้นไปเนี่ย มันยังไม่เป็นตัวละครหลังตู้ในณตอนนี้นะครับยิ่งมาสกิกับอิชินเนี่ยยังไม่คงเร็วๆนี้แน่นอนนะครับเพราะว่าเพิ่งมาได้ไม่นานนะถ้าเกิดเพื่อนๆอยากเอาคุ้มจริงๆได้อิชินผมมองว่าคุ้มนะครับคุ้มสุดนะไอ้คุ้มสุดในหน้าที่นี้คือไม่ได้หมายถึงแบบการใช้งานโดยรวมนะเพราะว่าการใช้งานเนี่ยมันก็ใกล้เคียงกันนะครับแต่ที่บอกว่าคุ้มสุดก็คือมันยังไม่เป็นหลังตู้เร็วๆนี้พวกป้าฟ้าพวกคิวเก้เนี่ยมันเป็นหลังตู้แล้วเพื่อนๆอาจจะได้เจอเขาในอนาคตจากตู้กาชาสงครามเลือดพันปีครั้งต่อๆไปนะไม่แน่ว่าท้ายเดือนนี้เป็นสงครามเลือดพันปีเพื่อนๆอาจจะได้เจออุโนฮานะฟ้าหรือว่าเจ้าคิวเก้ไปอยู่หลังตู้ก็ได้นะครับแต่ว่าพวกอิชินพวกอิจิโกะยูฮาบัตพวกเนี้ยยังไม่ได้เป็นตัวละครหลังตู้แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่แคร์ก็จิ้มตัวละครที่ผมว่ามาได้เลยไม่ต้องสนใจว่ามันจะเป็นหลังตู้หรืออะไรมันจะมีสิทธิ์ออกไปหลังตู้ในอนาคตหรือเปล่าไม่แคร์อะไรก็กดไปได้เลยนะเอาให้ได้ตัวละครตามที่ผมว่ามานี่คือ ไอ ดี เริ่มต้นสบายแน่นอนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปวิดีโออัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับตู้กาชาฟรีเนาะที่ทำออกมาเนี่ยไม่ใช่อะไรเดี๋ยวต้องมีผู้เล่นใหม่มาถามแน่นอนว่าตู้นี้เนี่ยเอาอะไรดีพี่ตัวไหนคุ้มนะเพราะขนาดตั๋วฟรีเนี่ย ผู้เล่นใหม่ยังถามผมเลยตั๋วฟรีเอาอะไรคุ้มสุดนะตั๋วฟรีนี่พูดยากมากเพราะมันกระจายเหรียญนะคุณปล่อยมันเถอะตั๋วฟรีแต่ไอ้ตู้นี้เนี่ยอ่าแน่นอนมันสามารถโฟกัสได้ระดับหนึ่งแต่ว่าต้องใช้ความพยายามและความอดทนเพราะมันรีเยอะมากๆนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ผมแนะนำเลยผู้เล่นใหม่เนี่ยถ้าเกิดไม่ซีเรียสนะได้ตัวละครตามที่ผมว่ามาเนี่ยไม่ต้องสนใจหรอกว่าณปัจจุบันเนี่ยมันมีสถานะแบบไปเป็นตัวละครหลังตู้แล้วอย่างพวกคิวเก้หรืออุโนฮานะเนี่ยได้พวกนี้มาก็ใช้ใช้มันไปเถอะครับมันเก่งพอที่จะแบกคอนเทนต์ต่างๆในตอนนี้ยังได้อยู่นะครับเออถ้าเกิดแบบไม่ซีเรียสนะเพราะว่า หนึ่งในกี่ตัวก็ไม่รู้ว่าตัวมันเยอะมากๆนะเพราะฉะนั้นก็ได้ตัวไหนที่มันเก่งๆเอาตัวนั้นไปเลยก็ได้นะดีกว่าแบบเปิดมาเนี่ยถ้าเกิดได้ตัวละครแบบยาจิรุเคมปาจิพวกเก่าๆเนี่ยอันนี้ถ้าเกิดมีเวลาว่างก็รีไปนะหาตัวละครแถวบนๆตัวละครที่ผมแนะนำไปเมื่อกี้จะดีที่สุดเพราะว่ามันแบก ไอ ดี ได้ดีเลยนะแล้วมันใช้ในคอนเทนต์ยากๆได้ดีด้วยนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับการแนะนำให้ผู้เล่นใหม่นะใครที่อยากรีก็มารีที่ตู้นี้ได้นะครับก่อนจากกันนะครับก็ฝากกันไว้ด้วยนะกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปของช่องผมด้วยนะครับและที่สำคัญเลยตอนนี้ทางช่องของผมเนี่ยมีการเปิดระบบสมาชิกนะเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะ support ช่องของผมเนี่ยแบบมีค่าใช้จ่ายรายเดือนนะครับเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละสามสิบห้าบาทเท่านั้นก็สามารถมาเป็นสมาชิกสามารถมาเป็นส่วนหนึ่งของช่องผมได้นะครับถ้าเกิดคลิปวันนี้ผมพูดจาผิดพลาดประการใดไปก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆด้วยนะก่อนจากกันก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีในการเปิดตู้ฟรีครั้งนี้นะขอให้ได้ตัวละครตามที่หวังนะครับไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ